สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแอมก็มาอยู่ร้านที่น้องแอมชอบคีบประจำกำลังแลกเหรียญนะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่ทุ่มเงินเท่าไหร่หยอดดูก่อน
วอร์มก่อนนะคะ วอร์ม
วอร์มก่อนนะคะ แต่รับรองว่าไม่หัวร้อนแล้วนะ เพราะอะไรรู้ไหมโตแล้ว
แสดงว่าอาทิตย์ที่แล้วยังเด็ก
ยังเด็กอยู่
มันอาทิตย์เดียวเองนะโตไวจัง
วัน มาดู วันนี้เท่าไหร่คะ
60พอค่ะ
60พอค่ะ
60 เพื่อความมันเอาไหม
เพื่อความสนุก
ซื้อหนังสือให้เหรอ
ไม่เอาไม่เอา60 บาทคีบได้เนี่ยเดี๋ยวซื้อกางเกงยีนให้2ตัว
โอ้งั้นเอาตู้นี้เลยค่ะ
อ๋อ มีลุ้นมีลุ้น
เอาตัวนี้เลยเหรอเอาตรงหน้าเลยเหรอ
ค่ะ เล็งมาตั้งแต่เข้าแล้ว
อ๋อเล็งมาตั้งแต่เข้าร้านแล้วนะคะตัวไหนเนี่ย
นี่แหละค่ะ
ก็มันคิตตี้2อัน
ชมพูเข้ม
ชมพูเข้ม
ออกม่วง
อ๋อ อันนี้สีมาเจนต้านะคะแกรก น่าจะติดเหลี่ยมนะคะดูแล้วไม่น่ามา
โอ้โหขาสุดยอด
โอกาส
เอาอันนี้เหรอคะ
คีบตรงเท้าค่ะ
คีบเท้าเหรอคะ
มานี่
มา เป็นป้านี่เอาคอแขนปกติเลย แต่หนูว่าเท้าก็เท้านะคะ บางทีอะไรแปลกๆใหม่ๆอาจจะดีก็ได้
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอให้เข้านะคะ กระแทกเข้าค่ะ โอ้โหกระแทกป่องไปไกล ถ้ามันดุดอยู่แถวปากป่องอะจะ
จบแล้ว
สนุกกว่านี้หน่อย
อันนี้มันไปไกลละ มันก็อด อันนี้ก็น่าสนแต่มัน
ทิชชู่ทิชชู่
อันนี้ กล่องทิชชู่เหรอแม่บอกแล้วทิชชู่เคโล
ทิชชู่
ถ้าหนูแทงเชือกได้ไหมน่ะ
มันเหลือตัวเดียวเอง
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยเข้ามาในเชือก
เสี่ยงเสี่ยง
เสียงควาย
เสี่ยง
ลองอันนี้ดีกว่า
ค่ะ อันนี้คือ
ตัวอะไรสักอย่างที่กำลังนั่งแบบนี้อยู่
กระต่ายหน้าหนึ่งหลังสองอะไรอย่างงี้
ใช่ ประมาณนี้ค่ะ
ขอให้เข้าสวยๆนะคะ เผื่อแบบห่างช่วยค้ำขาคีบเอาไว้ได้อะไรเงี้ยโอ้โหบิดหนีนิดนึงนะคะอย่างนี้ลำบากแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยได้
ใจเย็นแม่ใจเย็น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 แม่
กางเกงยีน2 ตัวแทนแทน ทำไงล่ะคุณ
ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยได้ของอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย60 บาท
เฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิดูดิ
ใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
หน้าตาแบบว่าดิจิตอลมากเลยนะคะ
ไม่เขาท้องผูกหรือเปล่าไม่ออกหรือเปล่า
เดี๋ยว โอ้เป็นครั้งแรกในรอบ3 อาทิตย์ที่หนูคิดได้เลยเนี่ย
ไม่ละ
อ๋อเหรียญเดียวด้วยนะ
เหรียญเดียวอ๋อ
เอาขาหรือหูดี
ปกติถ้าเป็นหมีจะคีบหูนะฮะอันนี้หูเล็ก
เอาขาแหละ
เอาขานะคะ แกรกไม่เข้าขาติดแก้ม
แก
อ่ะ
อ่ะแจ๋ว
คีบสะโพกคีบสะโพก กระดึบไปหน่อยกระดึบไปนิดนึงแล้วค่อยว่ากันใหม่ในเป็นถัดไป
ประมาณนี้แหละค่ะ
เธอซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเดี๋ยวมันติดแก้มอีก กระดึบไปซะดีๆ
เคสสุดท้าย
นี่แล้วสุดท้ายนะฮะหยอดนะคะ ขาหนึ่งต้องเข้าป่องแน่เลยอย่างเงี้ย
แบบจะต้องยอมไหมอะ
คือถ้ามันเข้าแล้วยังยกได้ก็ต้องยอมแต่ถ้ามันยกไม่ได้ก็เสียฟรี
ประมาณนี้ ต้องยอมนะ
คือขาเข้าไปเลยดีกว่าขาชนป่องอะขาชนป่องมันจะไม่ได้งับเลยอะ
โอ้
โอ้ยพลาดแล้วอะ
เอาเสริมหน่อย
มีขาเป็นกำลังใจนะครับพลาดป่องไว้
มันเข้าได้เหรอ มันเสี่ยง
ในฐานะโค้ช
มันเสี่ยงอ่ะแต่ลูกจะสู้อ่ะก็ตามใจลูกถ้าเขาได้ช่วยตบมือด้วยนะ
ให้ลงป่องไปเลยไหมคะ
ลงแบบเมื่อกี้เลยค่ะให้ลงป่องไปเลย ซ้ายอีก ออกมาแล้วงี้เล็งง่ายเยอะเลย
ตัวเลยนะ
ซ้ายอีก อีกนิดนึง
ผมว่าได้แล้วนะ ประมาณนี้
เดี๋ยวมาจะลงนิดนึง ไม่เข้า
วาย
โอ้โหมานี่เลยจบเลย ไหนเมื่อกี้มั่นใจกันนักหนาเลย
เดี๋ยวส่งเขากลับบ้านเกิดเหรอฮะ
เมื่อกี้มั่นใจกันสุดๆเลยนะคะโอ้โห
มีแบบลุ้นตื่นเต้นเสียวเหงื่อไหลใครย้อยอะไรอย่างงี้